นี้นะครับ ตามที่สัญญาก็จะเป็นถนนหมายเลข สองหนึ่งสอง ถนนชยางกูรนะครับ ถนนเส้นนี้จะเริ่มต้นจากแยกศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานี ไปสิ้นสุดที่จังหวัดนครพนมนะครับ โดยตัวถนนนั้นนะครับ จะทอดยาวไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านตัวอำเภอม่วงสามสิบนะครับอำเภอเลือมนาจนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับอำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหารนะครับ แล้วก็ผ่านอำเภอเมืองมุกดาหารไปทางแถวแถวอำเภอธาตุพนมนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองนครพนม คลิปนครพนมนั้นนะครับพี่โนบิตะได้อัปโหลดตอนไปเที่ยวไปที่เรียบร้อยแล้วก็ไปดูกันได้นะครับ นี่ก็คือถนนชยางกูรนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสอง ก็เป็นถนนที่ยาวที่สุดไม่น้อยหน้านะครับ ไม่น้อยหน้ากับถนนมิตรภาพเลย เพราะว่าถนนมิตรภาพสุดที่หนองคายนะครับ นี่ก็สุดที่นครพนมเหมือนกันนะครับ สุดที่นครพนมในที่นี้ก็คือสุดที่ตรงหอนาฬิการิมแม่น้ำโขงเลยนะครับน่าจะคุ้นๆหูกับร้านเตี๋ยวเต็มโต๊ะอยู่ก็น่าจะโอเคนะอ่าฮะตอนนี้พี่โนบิตะกลับมาถ่ายรีวิวสาขาในเมืองก่อน น่าจะมีรถให้ถ่ายนะครับวันนี้นะ วันนี้พี่โนบิตะก็ได้กินอาหารญี่ปุ่นให้ดูกันอีกนะครับ เป็นข้าวหมูทอดทงคัตสึนะครับ <laughs> เมื่อวานก็ทำไก่เทริยากิกินคู่กับซอสทงคัตสึแบบง่ายๆ โอ้โหทำแบบเร็วทันใจนะครับ ก็พี่โนบิตะก็นำเสนอคอนเทนต์อย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่รีวิวรถ ISUZU D-Max กับ มิว เอ็กซ์ นะ คอนเทนต์ไปเที่ยวถนนทางลัดนะครับ มีให้ดูหมดเลยนะครับ ดูได้ดูได้ ดูด่วน ห้าจี นะครับ เพิ่มยอดวิว เพิ่มยอดซับนะครับ ช่วงนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าเราจะเสียเวลาตรง ตรงนู้นนะครับ ตรง แยกวนารมนะครับ ที่มีการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดอยู่นะครับ แน่นอนว่าแฟนของพี่โนบิตะที่คบอยู่นี่ ชิซุกะครับ <laughs> รักเขาขนาดนี้ต้องคบสิครับ ไม่รักได้ไงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ พี่โนบิตะก็ขอตัวไปถ่ายรีวิวรถ ISUZU D-Max ต่อก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ หรือเปล่าพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ถ่ายหรือเปล่านั้นต้องรอดูนะครับ ว่าพี่โนบิตะจะได้ลงคลิปไหม เพราะว่าวันนี้ก็เยอะแล้วนะครับคลิปเนี่ย เอ้วันนี้ก็แปลกอีกหนึ่งวันนะครับ ที่มี ISUZU D-Max นะครับ สองพันยี่สิบ วิ่งผ่านนะครับ สองพันยี่สิบสอง ก็เจอแล้วนะครับ ตอนที่ไปกิน ข้าวหมูทอดทงคัตสึก็เห็นตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัว แซด พี มาแล้วนะครับ มาทั้ง หนึ่งจุดเก้า ทั้ง สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบ มาหมดนะครับ New X ก็มา โอ้โห วันนี้รถ ISUZU มันเยอะเป็นพิเศษนะครับ มันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย อ่ะ โอเค พี่โนบิตะก็ ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าข้อมูลไหนไม่ตรงนะครับ บอกพี่โนบิตะได้นะครับ ใจดีครับไม่กัด นะครับ สงสัยข้อมูลรถ ISUZU ก็ทักแชทตอนที่พี่โนบิตะว่างๆนะครับ แล้วก็หรือจะไป คอมเมนต์ในคลิปวิดีโอรีวิวรถ ISUZU ของพี่ก็ได้นะครับ อ่า แต่ว่าคอมเมนต์เที่ยวนะครับ คอมเมนต์พาเที่ยวคงไม่ตอบนะครับ ไปตอบในคอมเมนต์รีวิวรถ ISUZU ดีกว่านะครับ ถ่ายวิดีโอรีวิวรถ ISUZU ปุ๊บก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับ อ่ะโอเค ก็ขอตัวซาโยนาระก่อนนะครับ อาริงาโตะครับ